กูชาร์จเลยเพื่อนระวังระวัง ชาร์จเลยชาร์จเลยบูบูบู
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยกูระวังเฮียกูระวังตัวเห็นปะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในข้างในข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
หลังเราเหรอ เพื่อนเพื่อนขอหน่อยเพื่อน
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลย กูฟันมันเจ็บแล้วกูฟันมันเจ็บแล้ว เอามาดิกูฟันมันเจ็บแล้ว เอาเลยเอาเลยเอาเลยเออ ไม่ได้เพื่อนไม่ได้เพื่อน
สวยสวยสวย โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็มาอยู่พี่ NIGTV นี่ครับผมก็ที่ผมก็มาอยู่กับใครนะเพื่อนอยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับสุดหล่อครับผม
ไม่รู้จักว่าด้วยครับโอเคนะผมก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเดี๋ยวทุกคนครับคือวันนี้เดี๋ยวผมพี่ไนท์ก็จะมาทำคลิปเจ้าปืนซองยาวนั่นเองนะครับทุกคนครับคือเป็นซองยาวที่ไม่ธรรมดานะทุกคนเออทุกคนเห็นพี่ถือ skin ปืนนี้ไหมเนี่ยครับผมก็นั่นแหละนะครับทุกคนครับคือ
ปืนกาก
เฮ้ยเงียบๆพี่ไอตัวประกอบก็เนี่ยผมก็เป็น skin ปืนที่แรงที่สุดในโลกเนี่ยครับครับก็จะเป็นยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์พี่คนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะครับผมคือแบบของจริงเขาไม่พูดเยอะเขาไปคุยในเกมเลยกันโอเคเราไปเจอในเกมแล้ว let's go โอเคแล้วนะเพื่อนนะตอนนี้เรามาอยู่ในสายอะไรแล้วนะเพื่อน
สายการบินแอร์ไลน์ครับ
<laughs> มึงมึงพูดแค่นี้นะมีอะไรอย่างอื่นเลยเหรอนะเพื่อนนะ
ใช่ แค่นั้นเลยนะแค่นั้นแหละ
โอ้ยเหี้ยกูไปด้วย
เราจะไปไหนเล่นเกม Free Fire ไปด้วยกันตายด้วยกัน
เรานี่ห่างหายจากการแกะ Free Fire ไปนานมากเลยนะเพื่อนนะเราสองคนเนี่ย
เออหามาจะเป็นปีแล้วนะคนดูลืมกันหมดละมั้ง
คนดูบอกบนคิดถึงแบบเอ้ยคิดถึงคู่พี่จังเลยนี่เมื่อไหร่คู่พี่จะกลับมา cast เกม Free Fire
คนคิดถึงจริงเนี่ยทุกคนคิดถึงจริงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ
คือมีเด็กคอมเมนต์ไงว่าแบบเออคิดถึงแบบคู่วี่อะไรเงี้ยว่าแบบมีตัวโง่ๆคนนึงแล้วก็ตัวเก่งๆคนนึงอะไรเงี้ย
กูพี่ กูรักป่ะ
ฮะอะไรของมึงนี่เพื่อนจะมาใจเกเรอย่างงี้ไม่ได้เลยนะเฮ้ยคนเพื่อนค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 น
<laughs> เออเฮ้ยคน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 ตายแน่
เฮีย เฮ้ยเฮียจังวะ
เฮีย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 
เฮียเพื่อน
โอ้ กูโดดมาแล้วไอ้เฮียกูโดดมาแล้ว
เฮีย เฮ้ยมึงเห็นเอาอ้าวสวย
เฮ้ยเฮียกูโดนหลอยช่วยช่วย
แตก เฮียภารกิจวันนี้มึงต้องหาปืนให้กูเฮียมึงมาตายเพื่อนหาปืนซองไฟไงเพื่อนที่โหดที่โหดใช่แล้วนะเพื่อนนะ
ดู หาปืนอะไรครับหาปืนอะไรครับเนี่ย ซองไฟ มันจะไม่ร้อนเหรอเราซองไฟ
มันก็อาจจะเย็นๆหน่อยนะเพื่อนนะถ้าถ้าถ้าแบบคนงงจับไปแต่คนโหดมันจะจับแบบร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนนี่
โอ้โห กูเกือบแตกเลยนะ กูเห็นคนโหดแม่งตายทุกรอบเนี่ย
มึงไม่เอาวงกูไอ้เนี่ยเดี๋ยวมึงโง่แล้วเพื่อนมึงโง่แล้วมึงโง่แล้ว
ก็แบบเลือดผมเต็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 มแล้ว
แบบเติมเต็มแบบเต็มใจอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนนะ
เติมเต็มหัวใจอะไรเงี้ย
<laughs> มุกอะไรนี่เพื่อน
มุกมุกมุกมรกตไง
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยที่ไหนวะแต่กูจะปกป้องมึงเอง
มึงรักกูเหรอเพื่อน
ไม่กูไม่รักมึง
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยก็ได้มีคน มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม
ไหนวะ
เฮ้ยเหี้ยมันจะโอ้ย
เดี๋ยวก็ตายเนี่ย
เหี้ยมันจะล่อเฮ้ยกูมาแล้วเหี้ยมึง
เฮ้ย ไอ้เย้ยชุบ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 ดิ
เพื่อนเฮ้ยระเบิดเหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยระเบิดไอ้ซัดตายเพื่อนไอ้ซัด
เฮ้ ย ตัวใครตัวมันครับ
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยเพื่อน ตกใจหมดเลยเอา
เฮ้ย
ฮัลโหลเพื่อนนี่เรามาแบบเพี้ยอะไรเนี่ย
อ่า map อะไรไม่รู้ map ในตำนานไง
กูว่าเมื่อกี้หนักแล้วนะกูว่าแบบนี้หนักกว่าเดิมนะ
คือแบบว่านะครับเรามาแบบในตำนานนะครับกับปืนในตำนานปืนไฟในตำนาน
ใช่เพื่อนแต่ว่า
ตำนานตำนานตำนานตำส้มตำเปล่า
เพี้ยอะไรเนี่ยแล้วว่า
เอาคนไทยแดกส้มตำไง หิวอ่ะ
<laughs> กูว่ามันจะหาเจอไหมเนี่ยปืนเนี่ย
ไม่ต้องหาเจอแหละเพราะว่ามึงมากับพลเสบียง
อ๋อพลเสบียงที่โง่ที่สุดแล้วนะเพื่อน
พลเสบียงที่หล่อที่สุดและคนโคตรเยอะดูดิ
ทุกคน ไม่ระเบิดนะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
ประทังชีวิตไว้แม่งมีคนมาแล้วเฮียคนอย่างเยอะเลย
ไอ้เหี้ย กูพยายามเก็บแบบเก็บแบบยิกๆไงเพื่อนเก็บปงเก็บปืนฮะอ่ายีเห็ดยีเห็ด
นี่คืออะไรวะ มันคืออะไรวะ
เยดที่
ไม่เห็นมีปืนสักกระบอกเลยแต่บนที่เราแบบจะมาหาไอ้มึงเนี่ย
กูว่าแม่งกูว่ามึงหลอกลวงกูแล้วเพื่อนมึงหลอกให้กูลงเมืองเหี้ยอะไรนะ
ไม่กูรู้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 ตามกูมา
ได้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 เฮ้ยเพื่อนมีส้นตีนว่ะขึ้นหัว
จะมี เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยมันที่มา
ว้ายเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ผีหลอก ผีหลอก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขบวนขบวนขบวน
ลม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 เหี้ย
เฮ้ย เฮีย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผีหลอกเหรอวะ
เหี้ยวิญญาณหลอนไหมเนี่ยเพื่อน ผีหลอกวิญญาณหลอนเฮ้ยเพื่อนข้างหน้าคน
ลองตายนะน้อง
มาจากไหนนุ้ยเพื่อนเฮ้ยจะล้อมจะล้อมจะล้อมช่วยกูด้วย
กูชนแม่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรโดดเพื่อน สวยล้มล้มเพื่อน เอากี่ตัวเพื่อน
มีตัวมีตัว
สวย
สวยเจอทีมเวิร์ก
เหี้ย ไง รู้จักเปล่าทีมเวิร์กก็ไม่
ไม่เจอปืนลูกซองแต่เจอปืนทองก้อนเพื่อน
เหี้ย
ลูกซองเหมือนกันวะเนี่ย เอ้าไม่ไม่ไม่ใช่ลูกซองว่ะเอ้ย
เฮ้ย ไปเพื่อนเราไปหาอะไรที่มันแบบไร้สาระทำดีกว่านะเพื่อน
อะไรดาราอะไร
เหี้ย
กินตาหลายวะ
อยากกินเบนโตะเพื่อนซื้อเบนโตะให้หน่อยปะ
ไม่ก็มีแต่นารูโตะอะ
เหี้ยอนิเมะโป๊ป่ะเนี่ยเฮียเฮ้ยเพื่อนคน
เออ เอลอีหนังโป๊เว้ย
คน เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยระวังไปชนมึงอะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปชนกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกายกูอย่างฮานะไอ้โดนรถชนตายเหี้ยโดนรถชนตาย
มัน เป็นกู
ก็ล็อกขวามันดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันชนกูอีกแล้วเฮ้ยมันจะไหน
ฮะ เหี้ย
โอ้เพื่อนมันทำไมมันทารุณเราอย่างเงี้ย
คือแบบว่าเราเจอมาสองห้องแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแบบว่าโคตรเถื่อนน่ะ คือแม่งคนในเกมมันเถื่อนจังวะโคตรเถื่อนน่ะ
เราวะ นี่เรา
ตอนแรกก็แบบโดนตัวผู้หญิงฆ่าตายตอนนี้สองก็แบบโดนรถชนไล่ชนเลย
เดี๋ยวนี้เราไม่ได้เขียนเกมนานมันขนาดนี้เลยเดี๋ยวนะเพื่อนโลก Free Fire
เออแม่งโลก Free Fire แบบเถื่อนจัดเลยอะแต่ก่อนแม่งผู้ชายโคตรโหดตอนนี้แม่งผู้หญิงแม่งโหดกว่าผู้ชายอีกแล้วไม่พอนะพอห้องห้องที่สองอะโหรถชนคือเมื่อกี้คนที่ชนเป็นผู้หญิงด้วยคือคนที่ชนเป็นผู้หญิงด้วยเฮียมึงมึงอย่ามึงกลัวคนนี้อัดแม่งอะผู้หญิงอะอัดถั่วมันเละ
รถจน เพื่อน
มีไข่หรือเปล่าไปแล้ว
ล้มหนึ่งเพื่อนล้มหนึ่ง
เดี๋ยวอายไปซอย
หมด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 
เฮ้ย เออมึงอย่าไปหาเราทราบใครไว้เราไม่มีปืนในตำนานอ่ะเรามันออมเทพเนี่ยระดับไก่ เค เอฟ ซี เลยเนี่ย
ไก่ เค เอฟ ซี กี่บาทเพื่อน
อ่าเก้าสิบเก้าบาทถูกสุดตัว
<laughs> ชื่อเล็กกันนะ
เออจุดเล็กแล้วกินก็ไม่อิ่มอ่ะเออ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ไงเพื่อน
เฮ้ยเจอคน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 ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมายิงกู
ข้างหลังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ข้างหลังมาข้างหลังมากูไปวีบวกเลยเจดังจังเจดังเจดังจัง
เฮ้ยเพื่อนกูขอ กูขอกูขอกูขอ
เอาเลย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 ชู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 ตายว่ามันโง่มากเลยนะเพื่อน ยิงมาโดนดิอีกูตีตีเนี่ย
ลมลมลมเพื่อนไอ้เหี้ยอีไอ้ นี่ไง
รู้ว่าจะตีไม่โดนโอ้โหกว่าเจอแม่งไปไหมต่อเลยนะครับเราก็จะเข้าโหมดสู่ภารกิจปกป้องเพื่อนนะครับ
มา ใช่ครับเพื่อนครับคือเราเจอปืนที่เราตามหามาเป็นเวลากี่ปีเพื่อน
เอาสองปีสองเกมเลยไหม
<laughs> สองปีไอ้เหี้ย
ผมจะไม่เพื่อนผมตายฟรีนะครับเพราะเพื่อนผมมันไก่นะ
เราไม่ได้ไก่เลยเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงดูดิกูเจอนี่ด้วย
ใช่เรา เรา ไอ้
ไอ้เหี้ยทำไม
ไอ้เหี้ยอ่ะ
ทำไมเราไม่มาตรงนี้วะ
อ่ะกูขอแล้วกันกูขอแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมึงในตำนานของกูของแรนะมึงในตำนานหรอของกูก่อนกูขอกูอะ
เอ้ย
pro player เลยเว้ย
ใส่อาตัวเขาไปเลยนะ
เออน่ะของมึงอะตำนานของกูอะระดับนักแข่งอะลูกซองเนี่ยนักแข่งใช้กันเยอะเว้ย
เฮ้ย กูว่า กูว่ามัวแต่โม้ไอ้เหี้ยหัวแตกอยู่เนี่ย ตอนนี้นี่เราได้ภารกิจของเราเนี่ยครับผมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ
อ่า
อย่าไปดูว่าเราจะทำภารกิจของเราเนี่ยสำเร็จหรือเปล่านะครับผมในการที่หนึ่งมางัดหัวมันจะแอคเกินไปอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อน
อะไรเพื่อน
เพื่อนคิดว่าในอนาคตเราเนี่ยจะทำคลิปอะไรดีนอกจากการเล่นหาปืนเนี่ยฮะ
<laughs> ชีวิตเราแม่งก็มีแต่วนไปวนมานะเพื่อนนะ
วนไปหาปืนสุดท้ายมันหาไปสิบกว่าห้องกลัวจะเจอเนี่ย
<laughs> เราว่าเราอาจจะเฮ้ยหรือว่าคลิปหน้าเราไปแกล้งคนเถอะเพื่อนเออคนดูอ่ะ
เฮ้ยแกล้งวนแต่ว่าเอ้ยลองถามคนดูก่อนนะ
ใช่เพื่อนคนดูอาจจะแบบเอ้ยชอบก็ได้อะไรเงี้ยแบบพี่ลองเปลี่ยนแนวอะไรเงี้ยบ้างอะไรเงี้ยไปไปแกล้งคนในโซนฟรีสไตล์หรือว่าไปแบบ
อ่า เออไปกันเฮ้ยอะไรประมาณนั้นเนาะ
ยังไงก็ได้อะเออแล้วแต่คนดูเลยนะแบบว่าจีบสาวอะไรเงี้ย
มาแกล้งแบบอะไรวะเออมาแกล้งเป็นเกย์ใส่กันอะไรทอเบียตายแบบเกย์คู่แบบโตก็เดือดเลย <laughs> ตูกลางเกมอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ฮะ เหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยเอาตัวในเกมเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ไอ้อะกูว่าคลิปบินว่ะ
เอ้ยเราต้องเอ้ยเพื่อนค้าง
ไอ้ยาละเฮีย
มันเห็นเราปะวะ
ซ้ายขวากูไม่น่าเปิดเลยระวังระวังเดี๋ยวกูปกป้องเองเพื่อน
เอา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 ข้างก่อนเพื่อนว่าเอานี้ก่อนจำมาเพื่อน ฮึบ เอาเฮ้ยน้องสาวน้องสาว น้องสาว น้องสาว
เออเพื่อนไอ้วอยไอ้วอยวอยสุกูก่อนโอเคโอเค
เฮ้ย
ตายตายแม่งเมื่อกี้มันยิงกูก่อนกูเป็นก่อยมึงเลยนะเพื่อนกูเป็นก่อยมึงเลย
เฮีย เฮ้ย เฮีย ขอบใจมากเพื่อนขอบใจมากดีแล้วทำไม่ได้
เดี๋ยวเมื่อกี้มันเล็งกูก่อนเลยอะถ้าไม่มีกูมึงตายแล้วอะเมื่อกี้ข้างหลังก็จะมาอีกอะระวังระวังระวังตีหนึ่งหนึ่งปะเนี่ยหนึ่งหนึ่งปะเนี่ย
เฮีย แต่คลิปนี้นี่กูรู้สึกว่ายิงคนมันไม่มันนะเพื่อนกูรู้ซองไฟกูได้สองคิวเอง
มาเนี่ยไปบูปะบูปะเนี่ยบูเลยกูว่าอย่าบูดิ
เฮ้ยมันอ้า ว
ไอ้เหี้ย
หูทัดขัดครับ
กูว่าบูคำเดียวจะตายเห็นไหม
เฮีย
ลุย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 เอาเลยเพื่อนมึงมาเร็ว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 
เฮ้ย เพื่อน
เดี๋ยวกูป้องกันให้มีเกาะให้
ไม่มันหลอยข้างกูเพื่อน
มึงชาร์จเลยเพื่อนระวังระวัง ชาร์จเลยชาร์จเลยบูบูบู
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยกูระวังเฮียกูระวัง วะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในข้างในข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
หลังเราเหรอเพื่อนวงมาแล้ว
เออ
เพื่อนเพื่อนขอหน่อยเพื่อน
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลย กูฟันมันเจ็บแล้วกูฟันมันเจ็บแล้ว เอามาดิกูฟันมันเจ็บแล้ว
โอ้ยเหี้ย
มันเจ็บแล้วเพื่อนมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วก่อแตกแล้วมันน่ะเอาดิ เอาเลยเอาเลยเอาเลยเออ ไม่ได้เพื่อนไม่ได้เพื่อน
สวยสวยสวย ชุบได้ชุบได้ได้เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เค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 
หนึ่งสองหนึ่งแล้วจะได้แชมป์แล้วจะได้แชมป์แล้วกูมียาส้มอยู่
เหี้ย เราเนี่ยมันแบบ เราเนี่ยมันแบบท้ายวงไงเพื่อนเราโหดท้ายวงไง
ไอ้เหี้ย บ้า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 
แต่กระสุนลูกซองกูจะหมดว่ะเพื่อนทำไงดีวะ
นี่นี่นี่มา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 กูมีกูมีกูมีคนเสบียงอ่ะ
เคเพื่อนไปลุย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 
ไปไปไปดูดูดูกูข้างหน้ากูข้างหน้าโอ้โหเพื่อนมึงดูข้างหน้าดิเพื่อน
อุ้ย เฮีย
กูคิดว่ามันต้องอยู่ตรงนั้นแน่นอน
เฮ้ยกูเห็นแล้วมันวางระเบิดเพื่อน
วายเนี่ย pro player เพื่อน
pro player
แหลงแกนนี่ใช่มีมีมีสแนปด้วย
เพื่อนดันให้หน่อยเพื่อนดันให้หน่อย
อ่ามามามาเดี๋ยวกูดันให้
ไปลุย เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน
ไอ้เหี้ยนักแข่งกูจะนักแข่งหลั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 ง มึงยิงกูตายแล้วเพื่อนนักแข่งนักแข่งมึงเจอนักแข่งว่ะ เต็มโคตรโกงอ่ะเพื่อน
เฮียอะไรวะเนี่ย
ระวังระวังระวัง
โอ้โห
เอ้า
เหี้ย
เหี้ย
โอ้ยเหี้ย โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างเพื่อนถือว่าแบบเหี้ยกูจะหาเจอ
เขาแบบว่านะครับถ้าแบบตีเมื่อกี้เราไม่เจอแรงแกนก่อนเราก็ได้แชมป์แล้วใช่ไหมเพื่อน
ใช่เพื่อนก็ถ้าแบบว่าเราฆ่าเหี้ยนี่ตายนะเมื่อกี้โอ้โห
เป็นคลิปแรกเลยที่เราได้ที่หนึ่งคลิปแรกในรอบเดือน
เอ้ เอาไงเพื่อน โอเคแล้วผมก็พี่นายก็ขอตัวลาไปก่อนเนี่ยผมรักทุกคนมากๆเลยเนี่ยผมก็ใครอยากให้ทำกับเพื่อนหรือว่าทำคนเดียวหรือว่าจีบสาวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยเนี่ยผมพี่นายก็กับเพื่อนก็ขอตัวลาไปก่อนเนี่ยผมรักทุกคนมากๆเลยแหละนะจุ๊บจุ๊บไปแล้ว กดติดตามช่องเพื่อนพี่ด้วยนะคือมันโง่ไม่ต้องติดตามหรอกพูดไปงั้นแหละ
ครับ เอา